สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้ครับผมอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังเป็นพิเศษนะครับ เพราะนี่คือดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในปีมะโรงนะครับ เป็นการวิเคราะห์ดวงประจำเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีกันแล้วนะครับ ชาวปีมะโรงเป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีไหมนะครับ เดือนนี้ผมอยากให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาเจอผมณตอนนี้นะครับ ตั้งใจฟังเป็นพิเศษนะครับ เพราะนี่คือเดือนที่เหมือนโชคชะตากำลังจะบอกคุณว่าเตรียมตัวได้แล้วนะ มังกร ถึงเวลายกหัวขึ้นอีกครั้งแล้วนะครับ เดือนธันวาผมจะบอกว่าเป็นเดือนของปีมะโรงในปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ มันเป็นเดือนที่มีความเหนื่อยนะครับ แต่ความเหนื่อยที่ผมว่าเนี่ยจะเริ่มจางลงนะครับ คุณเหนื่อยจากงาน คุณเหนื่อยจากเรื่องราวหลายๆเรื่องเนี่ยมาทั้งปีแล้วเหมือนกันนะครับ ในเดือนธันวาคมเนี่ยความเหนื่อยจะเริ่มจางลง ผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณทำมาครับจะเริ่มชัดขึ้นอย่างเหลือเชื่อครับ คุณจะรู้สึกได้เองเลยว่าคุณเริ่มเห็นคุณค่า คนอื่นก็เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำแบบชัดเจนนะครับ คนที่เคยมองข้ามคุณครับ เริ่มหันกลับมามองใหม่ และเรื่องที่เคยเงียบจะเริ่มขยับ คุณจะได้คืนหลายอย่างเลยครับที่คู่ควรกับคุณ อะไรที่หลุดไม้หลุดมือไปจะกลับมาหาคุณอีกครั้งครับ เพราะเดือนนี้ไม่ใช่เพราะโชคครับ แต่เป็นเพราะถึงเวลาจริงๆแล้ว ถึงเวลาของชาวปีมะโรงจริงๆแล้วนะครับ แต่ท่านไหนนะครับที่มาเจอผมวันนี้ในครั้งแรกครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เขาบอกว่าคนติดตามกด Subscribe ของทางช่องผมเนี่ยเป็นคนที่บุญญาวาสนาดวงดีนะครับ เป็นคนที่จะประสบความสำเร็จนะครับ แต่ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าโอ้โหติดตามแล้วสำเร็จทุกคนนะครับ ก็อยู่ที่ตัวทุกท่านด้วยนะครับว่า น่าทุกท่านได้เอาไปปรับใช้หรือเปล่านะครับ ดวงดีแค่ไหน ถ้าสองมือสองเท้าเราไม่ลุย เราไม่ตั้งใจทำนะครับ ความสำเร็จนี้อาจจะวิ่งหนีท่านเหมือนกันนะครับ นี่ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามารับชม ดวงดีกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะลึกด้านแรกจะเป็นด้านการงานนะครับ สำหรับคนที่ทำงานประจำครับ เดือนนี้ดูเหมือนคุณจะถูกผลัก ให้ขึ้นไปยืนในที่สว่างนะครับ เหมือนคุณจะไม่ได้ตั้งใจครับ แต่โดนคนผลักขึ้นไป อาจจะเป็นหัวหน้างานนะครับ เห็นผลงานนะครับ เพื่อนร่วมงานก็เห็นผลงานคุณนะครับ มีคนมากหน้าหลายตานะครับ จะเข้ามาขอรับความปรึกษาคุณเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ คน คนรอบตัวนะครับ จะเริ่มยอมรับ ในความสามารถของคุณเนี่ยแบบจริงจังนะครับ สิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นมากๆเลยในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของงานที่เคยรอการตัดสินใจนะครับ ในเดือนนี้จะได้รับคำตอบครับ โปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามาก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายนะครับ แต่ผมว่าเหมาะกับชาวปีมะโรงสุดๆครับ เหมาะกับคุณมากๆนะครับ จะมีคนมาชวนให้คุณนะครับรับผิดชอบงานที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับ งานที่เคยผิดพลาดนะครับ คุณจะมีโอกาสได้แก้มือ และทำออกมาได้ดีด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสแก้มือรอบที่สองนะครับ ผมพูดอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่างานอะไรที่วนกลับมารอบสองนะครับ จะทำให้คุณทำได้ดีเสมอนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวของคุณเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับความพร้อม ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณรู้สึกนะครับว่างานที่กลับมาหาคุณเนี่ย คุณอยากจะทำมันด้วยใจหรือเปล่า คุณอยากจะเต็มที่กับงานที่คุณได้รับไหมนะครับ ถ้าคุณไม่แน่นอนคุณอาจจะทำมันออกมาได้ไม่ดีนะครับ แต่ถ้าคุณเต็มที่ คุณรักในงานที่คุณทำ คุณทำมันออกมาได้เต็มที่แน่นอนนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้คุณระวังนะครับ อย่าพยายามตอบอะไรไวไปซะทุกเรื่องนะครับ ชาวปีมะโรงเป็นคนคิดไวตอบไว บางทีเรื่องนั้นนะครับ ก็อาจจะยังไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ แต่คุณชิงตอบไปก่อนนะครับ เวลาพูดไปแล้วมันจะมาแก้ไขภายหลัง มันอาจจะดูไม่ดีนะครับ เพราะอาจจะทำให้คุณดูไม่เป็นมือโปรนะครับ บางคนนะครับ ทำงานมาทั้งปีแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า หลายๆเรื่องนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะชาวปีมะโรงเนี่ยนะครับ ค่อนข้างโดดเด่นในหลายๆเรื่องนะครับแต่จะมีในมุมของงานนะครับ งานของชาวปีมะโรงเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้างงานเข้านะครับ งานชุกนะครับ วิธีที่จะปรับนะครับ ผมแนะนำนะครับ ลอง เอ่อจัดโต๊ะใหม่นะครับ ไหนๆจะสิ้นปีแล้วนะครับ ถือซะว่าเป็นการจัดโต๊ะปรับโต๊ะใหม่ในตอนรับปีใหม่แล้วกันนะครับ จัดโต๊ะใหม่นะครับ ซื้อของใช้นะครับ ใหม่ๆเนี่ยนะครับ เพื่อปรับโต๊ะทำงานนะครับ หาสิ่งอะไรที่แบบว่าสวยๆงามๆนะครับ อาจจะเป็นต้นไม้ปลอมนะครับ หรือว่าชั้นอะไรบางอย่างที่ไปวางเพื่อให้แบบ จัดได้เป็นระบงระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับ ลองหาไอเดีย ดีๆนะครับ ในการสั่งของไอเดียบางอย่างนะครับ ก็อาจจะมาจากสินค้าต่างๆนานานะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube Shopee โอ้ผมลืมไปว่าผมจะพูดคำนี้ได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะโดนแบนหรือเปล่านะครับอ่ะ I love YouTube นะครับ ก็ดูที่ YouTube ได้นะครับ กดที่ลิงก์นะครับ YouTube ที่ผมปักไว้ก็จะลิงก์ไปที่ Shopee นะครับ ก็ลองหาไอเดียใหม่ๆนะครับ ในการจัดตกแต่งโต๊ะทำงานนะครับ หรือว่าตกแต่งสถานที่ที่คุณแบบอยู่บ่อยๆ เพื่อให้ ดูแล้วนะครับเจริญหูเจริญตาเห็นแล้วมีความสุขเห็นแล้วฟินนะครับก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับส่วนท่านไหนนะครับที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเดือนนี้นะครับเป็นเดือนของการตัดสินใจนะครับถ้าคุณทำอะไรบางอย่างที่ค้างคาไว้นานแล้วนะครับก็รีบเคลียร์นะครับในเดือนนี้รีบตัดสินใจในเดือนนี้นะครับอย่าปล่อยให้ค้างคาข้ามปีเป็นอันขาดนะครับบางคนที่กำลังจะลงทุนเพิ่มบางคนที่อยากปรับเปลี่ยนรูปแบบการขายบางคนที่ยอมตัดของที่ไม่ทำกำไรออกนะครับก็ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ว่าเรื่องอะไรที่มันค้างคาใจท่านนะครับคือทั้งหมดอ่ะมันก็ที่ผมลองยกตัวอย่างมามันก็เป็นเรื่องการตัดสินใจนั่นแหละนะครับอยู่ที่ว่าเราจะตัดสินใจถูกต้องหรือเปล่าแต่ถ้าคุณปล่อยไว้มันอาจจะเป็นเรื่องค้างคานะครับที่จะทำให้ธุรกิจคุณเนี่ยไม่เดินไปข้างหน้าก็ได้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับสำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับในเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็น มีโอกาสนะครับ ปิดดีลนะครับหนึ่งดีลนะครับที่คุณคิดว่าไม่น่าจะได้นะครับเป็นดีลเก่าๆที่คุณเคยคุยไว้แล้วนะครับแต่จะกลับมาอีกครั้งนะครับรายได้ก็จะขยับขึ้นนะครับแต่ขยับขึ้นไม่ได้เร็วนะครับขยับขึ้นช้าๆช้าแต่มั่นคงนะครับลูกค้าใหม่ที่ เข้ามานะครับก็จะมาจากการบอกต่อลูกค้าเก่าเนี่ยก็จะกลับมาซื้ออีกครั้งนะครับจากการจงรักภักดีต่อแบรนด์นะครับจุดเด่นของคุณในเดือนนี้นะครับคือความคิดความอ่านความเฉลียวฉลาดที่เฉียบขึ้นมากกว่าเดิมนะครับไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรก็เข้าเป้าไปทุกอย่างนะครับแม้คุณจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้าแต่ ผมมองว่าคุ้มกับสิ่งที่เหนื่อยนะครับส่วนด้านไหนครับที่ทำงานอิสระหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์นะครับเดือนนี้นะครับปีมะโรงเนี่ยนะครับในเดือนธันวาคมจะดูเป็นจะดูมีงานน้อยนะครับมีงานน้อยงานเข้ามาไม่เยอะนะครับแต่งานที่เข้ามาก็เป็นงานดีๆนะครับมีคุณภาพค่าตอบแทนคุ้มนะครับมีประโยชน์ที่จะต่อยอดในอนาคตได้อย่างดีนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับนั่นคือคุณจะมีงานเข้ามานะครับจากคนรู้จักจากคนแนะนำเก่าๆนะครับคนแนะนำงานให้คุณก็จะเป็นคนแนะนำให้คุณที่แบบดูเหมือนไม่ได้จะตั้งใจนะครับแต่คุณก็จะได้งานนี้มาทำงานชิ้นหนึ่งแล้วนะครับถ้าคุณต่อยอดเป็นคุณตามงานเป็นนะครับคุณจะมีงานต่อ โดยที่ไม่ได้หยุดเลยนะครับแต่ถ้าคุณทำงานเป็นชิ้นๆนะครับมองเป็นชิ้นทำชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้แบบนี้นะครับคุณจะต่อยอดในงานไม่ได้นะครับแล้วงานคุณจะยิ่งจะยิ่งน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ไหนๆเป็นช่วงเวลาที่งานไม่ได้เข้ามาเยอะแล้วนะครับลองใช้เวลานี้นะครับในการคิดต่อยอดไอเดียต่อยอดงานต่อยอดลูกค้าที่เข้ามาแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากๆนะครับ ส่วนดวงด้านการเงินนะครับ เดือนนี้นะครับ ดีชัดขึ้นมากๆนะครับ คุณจะไม่ได้เงินจากโชคจากลาภนะครับ แต่คุณจะได้เงินจากสิ่งที่คุณทำมาตลอดทั้งปีครับ บางคนจะได้เงินจากงานพิเศษ บางคนนะครับจะได้เงินจากของที่ขายออกแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ บางคนก็จะได้เงินคืนนะครับ จากคนที่ติดค้างคุณไว้มานานแสนนานนะครับ และบางคนเนี่ยก็โชคดีมากๆนะครับ เพราะจะได้รับงานโปรเจกต์ใหญ่นะครับ และเป็นโปรเจกต์ที่จบงานได้เร็ว จบงานได้ดีนะครับ จุดเด่นของคุณในเดือนนี้ครับ จะมีเงินเข้าที่ไม่ได้มาจากงานหลักหนึ่งก้อน เป็นก้อนใหญ่เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นของที่ใช้ที่ขายได้ อาจจะเป็นค่าคอมมิชชั่น เป็นโบนัสนะครับ เป็นค่าตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่คาดว่าคุณจะได้ แต่คุณจะได้ในเดือนธันวาคมนี้ครับ ส่วนเรื่องของความรักครับ คนโสดเดือนนี้เสน่ห์แรงขึ้นมากๆนะครับ ชาวปีมะโรง คุณมีโอกาสนะครับ จะเจอคนที่ เข้ามา พูดจาหวานๆ พูดจาดีนะครับ คนที่เข้ามาช่วงนี้จะพูดจาดีนะครับ พูดจา เพราะสุภาพนะครับ แล้วก็จริงใจ เป็นคุณฟังดูคำพูดเขานะครับ คุณจะรู้สึกว่าจริงใจ กับคุณมากๆนะครับ แต่ผมก็บอกไว้ก่อนว่าอาจจะใช่เหมือนที่คุณคิดนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ อาจจะปากหวานก้นเปรี้ยวก็ได้นะครับ สิ่งที่จะทำให้คุณรู้นะครับ ก็แค่ค่อยๆคบหาดูใจกันไป ว่าคนนี้นะครับ ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่านะครับ ใช่คนที่จะเป็นคู่แท้ในอนาคตไหมนะครับ สิ่งที่จะทำให้คุณเจอเขานะครับ จะเกิดจากเพื่อนแนะนำคนรู้จักมาให้นะครับ เจอคนที่ถูกใจจะเจอ มักจะเจอในสถานที่ราชการนะครับ หรือช่องทางออนไลน์นะครับ ก็จะเจอในสามช่องทางนี้นะครับ อย่า เอ่อ เขา เขาเรียกว่าไม่ว่าคุณจะเจอช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่อยากให้คุณปิดกั้นตัวเองมากจนเกินไป เพราะคนดีๆนะครับ กำลังจะเดินเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว ขอเพียงคุณเปิดใจแล้วค่อยๆคบหาดูใจกันไปนะครับ ส่วนท่านไหนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ในเดือนนี้ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะครับ คุณจะคุยกันง่ายขึ้นนะครับ ความเครียดเรื่องงานจะลดลง ทำให้มีเวลานะครับ ดูแลกันมากขึ้น แต่สิ่งต้องระวังเลยนะครับ ระวังคำพูดคำจา ระวังเผลอนะครับ เผลอพูดแบบไม่คิด อาจทำให้คุณเข้าใจผิดกันโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ สิ่งที่มีโอกาสทำให้คุณแบบว่าเกิดขึ้นในเดือนนี้แบบมากๆเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นการวางแผนเรื่องการเงินร่วมกันนะครับ กับคู่นะครับ มีการพูดถึงเรื่องอนาคตร่วมกันมากขึ้นนะครับ บางคนก็ตกลงกันซื้อบ้านใหม่ ซื้อของใหม่ๆเข้าบ้านนะครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับ ปัญหาเดิมๆเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งนะครับ ฝากให้ระวังไว้ด้วยนะครับ เช่นอาการปวดหลังบ่าไหล่นะครับ นอนน้อยนะครับ ทำให้มีอาการวิงเวียนศีรษะนะครับ มึนๆงงๆนะครับ ล้า นะครับ บางคนก็จะมีอาการเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร เพราะกินอาหารที่ไม่ตรงเวลานะครับ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่หนักหนามากนักครับ ถ้าคุณดูแลร่างกายดีนะครับ ร่างกายก็จะกลับมาโอเคนะครับ แต่ถ้าคุณใช้ร่างกายเปลืองจนเกินไปนะครับ ใช้ร่างกายหนักจนเกินไปนะครับ คุณก็อาจจะเป็น เหมือนที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นะครับ ถ้ามีเวลาลองพักผ่อนให้มากๆนะครับ แล้วก็แบ่งเวลามาออกกำลังกายบ้างนะครับ ร่างกายเราจะได้แข็งแรงนะครับ เขาบอกว่าปีมะโรงเนี่ยนะครับ ปีมะโรงก็ไม่จำเป็นต้อง บินสูง หรือไม่จำเป็นต้องบินตลอดเวลา มังกรนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องบินตลอดเวลาถูกไหมครับ แค่คุณนิ่งให้ถูกจังหวะ แล้วพุ่งในเวลาที่ใช่ เดือนนี้คือจังหวะที่โลกจะรู้ว่าคุณเนี่ยไม่เคยแพ้ คุณแค่กำลังสะสมพลังเพื่อชนะให้สวยกว่าเดิมนะครับ ชาวปีมะโรงทุกท่านครับ คุณไม่ได้เดินมาถึงวันนี้แบบฟุกๆหรอกครับ ทุกอย่างเป็นผลของสิ่งที่คุณสู้มาด้วยตัวเองครับ เดือนนี้คือเดือนที่คุณต้องเชื่อในคุณภาพของคุณ เชื่อในตัวคุณเองนะครับ คนที่เคยล้มแต่ลุกขึ้นมาได้ทุกครั้ง คนที่เคยเจ็บแต่ไม่เคยยอมถอย และคนที่กำลังจะรับสิ่งที่คู่ควรที่สุดในเดือนธันวาคมนี้ ผมเชื่อว่าคุณจะโตขึ้นอีกขั้น จะโตขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งปีหน้านะครับ มังกรจะได้บินขึ้นสู่ฟ้าแบบเต็มตัวครับ เพราะคุณเกิดมาเพื่อสูง เกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่ เกิดมาเพื่อร่ำรวย ไม่ได้เกิดมาเพื่อหยุดอยู่ที่เดิมนะครับ ถ้าใครที่ฟังผมมาจนถึงนาทีนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปครับว่ามังกรเราจะบินขึ้นสูงกว่าเดิม มังกรเราจะรวยกว่าเดิมอีก โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปครับ แล้วแชร์คลิปนี้คลิปดีๆ ออกไปให้คนที่คุณรักนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ โชคดีมีชัยทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ